สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลยเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจนะครับ เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์หรือ LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ 25 เมษายนทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นร้านค้าพเนจรคนหล่อเท่นั่นเอง การันตี 1 สกินแน่นอนใน 150 คูปองเท่านั้น ก็ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลย นี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับสกินที่โชว์เป็นสกินของเพนนั่นเอง ในกระดานนะครับผมจะแบ่งเป็นสกินทางด้านซ้ายมือจะเป็นตาเชิญสกินสุด cool นะครับขวามือเป็นตาเชิญสกินตัวตึงนะครับผมแล้วก็ข้างบนเป็นตาเชิญสกินพิเศษนั่นเอง กิจกรรมนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 1 คูปองเท่านั้นนะครับผมโอเค ก่อนที่เราจะเล่นกิจกรรมกันเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูสกินทางด้านซ้ายมือก่อนเลยละกันเป็นตาเชิญสกินสุด cool นะครับผมสกินแรกเป็นสกิน limited สีส้มของเพลนนะครับสกินนี้ ก็เป็นสกินที่ค่อนข้าง rare พอสมควรเลย อีกสกินหนึ่งก็จะเป็นสกินของโอเมนนะครับสกินไทยสกินนี้ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสกินทางด้านซ้ายมือ ต่อไปพาไปดูสกินทางด้านขวามือเป็นตาเชิญสกินตัวตึงนะครับผม สกินแรกเป็นสกินของเทวนานะครับ เป็นสกินระดับ legend นั่นเองสกินนี้ ส่วนอีกสกินนะครับเป็นสกินของไบรท์นั่นเองเป็นสกิน AAC 2021 นะครับสกินนี้ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสกินทางด้านขวามือ ต่อไปพาไปดูสกินข้างบนนะครับเป็นตาเชิญสกินพิเศษนั่นเอง สกินแรกเป็นสกินของกาลีนะครับสกินนี้นะครับ ส่วนอีกสกินนะครับเป็นสกินของลิกเตอร์นั่นเองเป็นสกิน limited สีม่วงนะครับสกินนี้ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสกินข้างบนนะครับผมโอเค ก่อนที่เราจะทำการสุ่มกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยแล้วกันนะครับร้านค้าไม่ให้จอตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 28 เมษายนเท่านั้นนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 1 คูปอง ครั้งที่ 2 5 คูปอง ครั้งที่ 3 9 คูปอง ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งละ 15 คูปอง ครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งละ 20 คูปอง ครั้งที่ 9 ครั้งที่ 10 ครั้งละ 25 คูปอง ครั้งที่ 11 199 คูปอง แล้วก็ครั้งสุดท้ายอยู่ที่ครั้งละ 349 คูปองนั่นเอง โอกาสได้รับสกินถาวรอยู่ที่ 1% เท่านั้นนะครับ คัมภีร์พิเศษอยู่ที่ 6% ลูกแก้ว 14% บัตรเปลี่ยนชื่อหรือว่าโทรโข่งอยู่ที่ 18% อีโมจิ 34% แล้วก็เอฟเฟกต์อยู่ที่ 27% นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับผมในการสุ่มจนครบ 150 คูปองนะครับมาดูกันว่าเราจะได้สกินทางด้านซ้ายมือขวามือหรือว่าข้างบนนะครับใจจริงอยากได้ซ้ายมือเนาะไม่ก็ขวามือนะครับผมเพราะว่าเป็นสกินที่ค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าถ้าได้ข้างบนก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคไม่รอช้าผมก็ทำการสุ่มเลยครั้งที่1นะครับ1คูปองจะได้อะไรนะครับมาลุ้นกัน ก็ได้เป็นคัมภีร์พิเศษนะครับต่อไปครั้งที่2 5คูปอง ครั้งที่2อ้าว ครั้งที่2ได้สกินเลยนะครับผมได้เป็นข้างบนนะครับเป็นตาลเชิญสกินพิเศษนะครับผม ก็ถือว่าคลิปนี้มีดวงนะครับผมถือว่าโอเคเลยแต่มันน่าจะออกซ้ายมือไม่ก็ขวามือดีกว่าเนาะโอเคก็2ครั้งได้สกินเลย <laughs> คลิปมันจะสั้นไปหรือเปล่าเนี่ยคลิปนี้คือได้เลยเหรอ เดี๋ยวเราลองสุ่มกันต่อนะครับผมจนครบ150คูปองแล้วกันเนาะเพื่อลองดูว่ามันอาจจะได้อีกสกินหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเผื่อเราจะมีดวงแบบนี้นะครับ 1% โอเคครั้งที่3นะครับสุ่มต่อนะครับ9คูปอง ขอให้ได้อีกสักสกินเถอะ ได้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับครั้งที่45คูปองเนาะ มากับดวงนะครับคลิปนี้ได้เป็นอีโมจิ ครั้งที่5นะครับ15คูปอง ได้เป็นโทรโข่งนะครับผม ครั้งที่6ก็15คูปองเราจะสุ่มจนครบ150คูปองเนาะเผื่อว่าจะได้อีกสกินนะครับผมอันนี้ได้เป็นอีโมจิ ต่อไปนะครับผม20คูปอง ได้เป็นลูกแก้วนะครับผมสกินไม่ออกเนาะต่อไปก็อีก20คูปองนะครับ สกินต้องมาอีกไหมไม่มานะครับได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งต่อไป25คูปอง เฮ้ยเกือบได้สกินนะครับผมได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับผม ต่อไปนะครับผมครั้งน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมครั้งนี้ก็จะครบ150คูปองพอดีมาลุ้นกันว่าเราจะได้สกินซ้ายมือหรือขวามืออีกรอบหรือเปล่านะครับผมมาดูกัน ขอสักสกินเถอะสกินไหม ไม่ได้นะครับผมเอาเป็นว่า ก็คือ150คูปองที่ผมการันตีก็คือได้เป็นสกินข้างบนนั่นเองนะครับผมรู้งี้ไม่น่าจะสุ่มต่อเลยเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะคลิปนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปทำการเลือกสกินกันนะครับผมคิดว่าผมขาด สกินเดียวนะครับผมน่าจะเป็นสกินของ กาลีนะครับนี่นะครับผมก็เลือกเลย โอเคได้สกินนี้แล้วนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยด้วยบริการเติมเกมราคาคุ้มค่าเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการในคลิปต่อไปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ